สบายดีสวัสดีครับผมฮัลโหล everyone I'm here at สบายดีวอลเลย at 33 kilometers uh, at a village yeah the way you go to the Park Song uh, district you will see this uh, place นอก้องๆเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าก็าาากมาอยู่ที่สบายดีวอลเลย์เนาะ ก็เป็นรีสอร์ตตัวนึ่งนะ้องคอยเนาะกับยุลนะักสามพิบสามน้องคอยเนอรยุลักสามพิบสามเนาะก็เป็นรีสอร์ตแล้วก็เป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นบอลเที่ยวของเน็กน้อยแน่นะ้องคอยเนาะประมาณนี้ข้าพเจ้าเคยมานี่ซิฟกว่าปีหลังละเนาะไอบินเะฮียดิ้งโอเวอร์เทนเยียสิเก้ลขับเจ้าเคยมาเนาะจะเข้าไปยังไงกันมีการเปลี่ยนแปลงเลยเนาะและสีเกตินไะส้ไม่บีดอีกครับซอมซิ่ง เช่นลิเดียบิตเลตส์กอลเพื่นปีป้ายเนี่ยพูดกัว่ามีรีสอร์ทมีฟู้ดมีคอฟฟี่ประมาณนี้นะใครเนาะแล้วก็เพิ่นมีห้านอาหารอยู่ฮันเนาะมีห้างอาหารแล้วก็มีห้านกาแฟต่อไปฮันแล,นแล,บบนแล้วก็ของฝากเนาะแล้วก็บอนจอดรถทัวั้งเชนรถทัวเขาจะก็มาจอดลิ่นนี่นะเนาะกับกับป้ายที่บอกเลยเนาะเล็บส่วนร้านสเตลล็องดาวเรดคอฟฟี่ชอปแอนด์โซนิเอชอปแอนด์บัสพาร์ค Let's get inside กำปพงมานนี่คนนั่นเนาะเป็นทางงพานได้คนนั่นเนาะกัดได้มาเนาะเป็นทางงพานก็ได้จอดทายหูปลิ่นแล้วก็เหตุคลิปให้พี่น้องคาเบิึงเนาะเจ้าจะมีเงินผักไปลยเดอเออเจ้าจะมีเงินผักอยู่เนาะเออ The cash house เ e ี e ยเนาะ The numbers you see that ประมาณนี้เนาะคนนั่นเนาะามีลูกมีหลานมันก็มีส่วนเล็กน้อยอีกเนาะ ยังกับมาพักผ่อนเนาะก็มีส่วนเล็กน้อยลิน,ลนก็เห็นเนาะก็มีส่วนเล็กน้อยเออโซลายแคกเจ้ากระเชีพักนี่แหละเพระาะว่าข้าวเจ้าเห็นก็จะเข้าไปแล้วตัวนี้ที่เป็นนาเงินผักก็ไหนเนาะเงินผักจะใช้กับแก๊สเฮาอินเดียสบายดีว่าเลยตัวของยังเป็นมีป้ายให้บอกเลยเนาะไปติดต่อห้องไปล็อบบี้กับกับทางไปทั้งนี้แหละก็ไหนเนาะทั้งนี้แหละตัวนี้ก็เมน เงินพักเิ่นเนาะสุดแคสต์เอาบัดเอาเนอ n หามัสดิเฮปออนโตสวิงมิงพูลแอนด์บาร์แบกเดิ e กับประมาณนี้เนาะคับเนาะแต่ละตึกละตึกมันมีนัมเบอร์ให้ทานมาความสงบเนาะมาอยู่นี่ได้คเนาะมาพักอย่ได้อือูันรเล็กส์คอไว l a เพรสจะอโอไอิงีท ว e ลยด์วีลร็อกซิงเพราะนั่นเนาะเป็นเป็นสถานที่ที่เงีย uh บ yeah. ข่าพเจ้ามาชิบกรปีหลังบ่มีเลครับเนี่ยบได้มีเลยเนาะที่มันก็จาข่าก็สั่งนะ I been here f i ิ years f i f t e years ago they didn't have this didn't h ่าไม่ได้เห็นปีสแต่สมไอเซ change a lot จะ change a lot เปลี่ยนแปลงหลายนะค้อยนาะเปลี่ยนแปลงหลายอย่างดิเชนหนึ่งละในเพรสควายเพรสว้าไนส์เนี้ยไนส์เลิฟอิทเป็นตะยูนะค้อยนาะเป็นตะยูเต็มมัดเลยนี่นงั้นตะกี้บูมีเออเงินพักแกซ่า วามึงทิวทัศน์ธรรมศาสตร์ดนะูเห็นน้องกรสิซอดคลิปอยู่นี่กระไรเดอร์เพราะว่าเมมือรีคับเจ้าเม็ด Don't forget to like, comment and subscribe please อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เขาเห็นและกดติดตามหรือใครเดอร์อย่ yeah. nice ป้าอยู่นี่ค่ะประเจ้าตืีได้แต่ ah ship ก็ปีหลับเนาะ ก็จะมีสวิงพูอยู่นิวว้าวสวยงามก้าเป็นแขกก็เชงญคนนึงสวิงพูอยู่นี่แล้วก็สวยงามเลยครันนึงแล้วก็บรรยากาศก็มีบาร์เล่าอยู่ครับนะได้เสิร์ฟบ้าวิสวิงพู่ you can see the view too wow very nice so nice so and they have so many so many guests now yeah wow this the channel a lot, debut a lot. So thanks for watching on the short clip. So see you next clip.